แท้แดนสวัสดีทุกคนนะคะ เปิดมาเจอกับบีในคลิปนี้เห็นบรรยากาศรอบๆตัวบีในวันนี้ เหมือนอยู่ในห้องน้ำแต่งตัวก็เหมือนถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะบีกำลังอยู่ในห้องน้ำและกำลังจะอาบน้ำค่ะ แต่พอดีนึกขึ้นได้บีมีผลิตภัณฑ์อาบน้ำค่ะอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆกัน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีมากๆเลย และผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเขาช่วยเรื่องของการลดการเกิดสิว ลดความมันและช่วยทำให้ผิวพรรณของเรากระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่บีอยากแนะนำนะคะก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้เขามีชื่อว่า ดีย่า แคนดี้ เลมอนค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ shower serum นะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าช่วยในเรื่องของการขจัดสิ่งสกปรกในร่างกายของเราเนี่ยได้อย่างสะอาดหมดจดในขั้นตอนแรกเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะช่วยทำให้ผิวของเรากระจ่างใสด้วยสารสกัดนะคะที่เป็นสารสกัดที่มาจากผลเลมอนรวมไปด้วยวิตามินซีนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการลดความมันบนผิว ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดสิวได้เป็นอย่างดีเลย นอกจากนี้ก็ยังช่วยเรื่องของการกระชับรูขุมขน อีกทั้งตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมนะคะจากน้ำผึ้งด้วยค่ะ เป็นส่วนผสมที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวของเรา พูดได้เลยค่ะว่าหลังการอาบน้ำผิวของเราจะไม่แห้งตึง แต่จะให้ผิวที่เปล่งปลั่งสดใสและดูชุ่มชื้นขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ และนี่นะคะก็คือตัวผลิตภัณฑ์อาบน้ำที่บีอยากมาแนะนำในคลิปนี้ ต้องไปหามาใช้กันใช้ดีจริง ยิ่งใครที่เป็นสิวที่แผ่นหลังเนี่ยต้องใช้สูตรนี้เลยค่ะ ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ดีย่าแคนดี้เลมอนค่ะ